เฮ้ย งงมากเลยอ่ะ อยู่ดีๆ พื้นผิวโลกมันก็เคลื่อนอ่ะ ดูน้ำในสระดิ เนี่ย คืองงมาก อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมพื้นผิวโลกมันเคลื่อนตัว เชี่ยน่ากลัวชิบหายเลย เนี่ยน้ำในสระเห็นชัดเลย โหดูดิ เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ดูดิ นี่น้ำในสระนี่ไม่ได้แบบทำเป็นคลื่นเหมือนสวนสยามนะ คือมันถูกเหวี่ยง ถูกเหวี่ยงถูกโยนอ่ะ พี่นุชยังสั่นอยู่ไหม เมื่อกี้ผมคิดว่าผมแบบหน้ามืด หน้ามืดแล้วผมจะล้ม โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ ในสระสิ โอ้ใช่พี่ โอ้โห ตอนนี้หยุดยังครับพี่นุช งงมากอยู่ดีๆ แผ่นดินเคลื่อนตัว โอ้กำลังดูรถอยู่เลย